ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Tenchu มาเริ่มต้นกันกับ Tenchu ภาคที่ 2 Birth of the Stealth Assassin บน
You have learned much,
เครื่อง PlayStation
but I would expect that from one raised from childhood to be an Azuma ninja.
1 ที่หมู่บ้านนินจาอาซุมะ ริกิมารุ และอายาเมะเข้ารับการทดสอบครั้งสุดท้ายจากอาจารย์อาซุมะเพื่อกลายเป็น
Now it is time to complete your training.
นินจาเต็มตัว ซึ่งทั้งคู่ก็ทำได้สำเร็จ
Come into my house.
ภารกิจแรกที่อาจารย์มอบหมายคือการไปช่วยหมู่บ้านที่กำลังถูกแก๊งโจรคุกคาม แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้น นั่นคือการตายของลอร์ดโกดะคนพ่อที่เป็นไดเมียวในช่วงเวลานั้น ซึ่งตามธรรมเนียมแล้วมัตสึโนะชินที่เป็น
My students,
ลูกชายควรได้เป็นผู้สืบทอดบัลลังก์แต่โมโตฮิเดะที่เป็นพี่น้องของลอร์ดโกดะ
rebellion has broken out in the house of Goda. Our honorable Lord Goda is in danger from his own uncle,
คนพ่อหรือ ก็คือลุงของมัตสึ โนะ ชิน คิดจะใช้โอกาสนี้ยึดบัลลังก์มาเป็นของตัวเอง
Sire Motohide.
เขาจึงติดสินบน
If the Lord we serve
ซามูไรให้มาทำงานให้เขา เกิด เป็นสงครามกลางเมืองขึ้นมา
falls to a dishonorable traitor,
นาโอทาดะเซคิยะที่เป็น
we Azuma Ninja will stand for nothing.
ที่ปรึกษาให้กับ ตระกูลโกดะจึงตัดสินใจ ติดต่อนินจาหมู่บ้านอาซุมะเพื่อขอความช่วยเหลือ
Go to Goda Castle and protect Lord Goda with your lives.
และเพื่อความไม่สับสนชื่อ ผมจะขอเรียกมัตสึโนะชินว่า ลอร์ดโกดะตามที่กลุ่มนินจาเรียกไปเลยนะครับ
This is the ancestral sword,
อาจารย์อาซุมะจึงส่งทัตสึมา
Izari, the spirit of the Azuma Ninja.
รุนินจารุ่นพี่ที่ถูกฝึกมาเป็นอย่างดี เพื่อสืบทอดตำแหน่งผู้นำคนต่อไป ริกิมารุและอายาเมะไปปกป้องลอร์ดโกดะที่ปราสาทที่กำลังถูกโจมตี และก่อนเริ่มภารกิจ อาจารย์ยังได้มอบดาบอิซาโยอิที่สืบทอดกันมานานให้กับทัตสึมารุเ
Tatsumaru,
พื่อแต่งตั้งให้เขาเป็นหัวหน้าคนใหม่แทนตัวเองอีกด้วย
it is yours. Today, you replace me.
ตอนที่ทั้ง3คนเดินทางมาถึงปราสาทที่นั่นก็เต็มไปด้วยทหารของโมโตฮิเดะแล้ว อายาเมะจึงถูกส่งไปตามหา
Ayame,
เลดี้เค
find Lady K and the princess.
ภรรยาของลอร์ดโกดะและ เจ้าหญิงคิคุ
Rikimaru, come with me.
ลูกสาวของเธอ
We must rescue Lord Goda.
ส่วนทัตสึมารุและริกิมารุก็ไปตามหาลอร์ดโกดะตามภารกิจที่ได้รับมา แต่ระหว่างทางทัตสึมารุก็สังเกตว่าฝ่ายศัตรูมีนินจาอยู่ด้วย เขาเลยจะไปสืบว่านินจาที่มาร่วมมือกับโมโตฮิเดะเป็นพวกไหนทำให้ริกิ
Wait.
มารุต้องไปตามหาลอร์ดโกดะ
Rikimaru, go find his lordship.
ต่อตามลำพัง
I'll catch up later.
ทัตสึมารุตามรอยนินจามาจนได้เจอกับเลดี้คากามิผู้นำนินจาหมู่บ้านเงียวเกสึที่ทำตามคำสั่งของลอร์ดโทดะซึ่งอาจสับสนกับลอร์ดโกดะที่ฝ่ายนินจาปกป้องอยู่ได้
So, you're a woman.
ผมเลยจะขอเรียกลอร์ดโทดะที่
Very perceptive.
เป็นตัวร้ายว่าโท
And I recognize your sword.
ดะเฉยๆไม่มียศลอร์ดนำหน้านะครับ
So, old man Azuma finally retired.
ขณะเดียวกันคากามิก็จำดาบอิซาโยอิที่ ทัตสึ มารุใช้ได้ทำให้เธอรู้ว่าเขาเป็นผู้นำนินจาหมู่บ้านอาซุมะ
Who are you? I am Lady Kagami, master of the Nyogetsu Ninja.
เธอจึงชวนทัตสึมารุมาเข้าพวก เพื่อร่วมกัน
You need Lord Toda's ninja?
โค่นอำนาจซามูไรเพื่อให้นินจาขึ้นมาเป็นใหญ่
Perfect.
แต่ทัตสึมารุ
Today I put an end to the rivalry between our Wait!
ปฏิเสธ คากามิเลยหนีไปแล้วให้เซริวเดบลูดากอนอยู่สู้กับทัตสึมารุแทน
First you have to get past me.
ซึ่งทัตสึมารุก็เอาชนะมาได้ ในขณะเดียวกันริกิมารุก็เข้ามาถึง
The world is torn apart by war.
ด้านในปราสาทที่กำลังถูกไฟไหม้ และได้เห็นการดวลดาบระหว่างลอร์ดโกดะกับโมโตฮิเดะ
I am the house of Goda's only hope. Peasants must
ซึ่งลอร์ดโกดะเป็นฝ่ายชนะ แต่เขากลับไม่ยอมฆ่าลุงของตัวเอง โมโตฮิเดะเลยชักปืนขึ้นมายิง พอเห็นแบบนั้นริกิมารุก็เข้ามาสู้กับโมโตฮิเดะทันที แต่ตอนที่ริกิมารุกำลังง้างดาบลอร์ดโกดะก็เข้ามาขวางทำให้โดนไปอีกแผล โมโตฮิเดะเลยหนีไปได้ จูเบที่เป็นนักดาบของลอร์ดโกดะจึงบอกให้ริกิมารุพาลอร์ดโกดะหนีไปที่ทางออกลับซึ่งลอร์ดโกดะก็ยอมหนีออกมาหลังจากรู้ว่ามีคนไปช่วยภรรยาและลูกของเขาแล้ว ด้านอายาเมะก็ตามหาภรรยาและลูกสาวของลอร์ดโกดะจนเจอแต่เธอมาช้าเกินไปเพราะหลังจากโมโตฮิเดะหนีจากริกิมารุมาได้เขาก็จับเจ้าหญิงคิคุเป็นตัวประกันและฆ่าเลดี้เคต่อหน้าอายาเมะและหนีไปได้เพราะอายาเมะถูกเกนบูขวางเอาไว้ซึ่งอายาเมะเป็นฝ่ายชนะแต่เธอกลับเลือกที่จะเตะเกนบูออกหน้าต่างไปแทนที่จะฆ่าเขาและได้รับลูกกระพรวนจากเลดี้เคก่อนที่เธอจะสิ้นใจเมื่อทัตสึมารุตามมาเจออายาเมะก็อธิบายสถานการณ์ให้เขาฟังก่อนจะตามไปช่วยเจ้าหญิงคิคุต่อทัตสึมารุจึงเอาเรื่องทั้งหมดไปแจ้งเซคิยะที่เป็นที่ปรึกษาของตระกูลโกดะ แต่จูเบก็มาถึงและบอกว่าทหารที่พวกเขาสู้ด้วยเป็นคนของโทดะ ซึ่งตรงกับข้อมูลที่ทัตสึมารุได้มาตอนที่ต่อสู้กับเลดี้เค เขาจึงอาสารับภารกิจไปฆ่าโทดะด้วยตัวเองตัดกลับมาที่อายาเมะอีกครั้งเธอตามเจ้าหญิงคิคุมาจนถึงค่ายของโทดะแต่โทดะกลับฆ่าโมโตฮิเดะทิ้งเพราะต้องการจะยึดอำนาจทั้งหมดไว้คนเดียวและคิดจะใช้เจ้าหญิงคิคุต่อรองให้ลอร์ดโกดะยอมแพ้ซะอายาเมะจึงรีบโดดลงมาจากต้นไม้เพื่อชิงตัวเจ้าหญิงแต่ก็ถูกคากามิขวางเอาไว้พอเห็นว่าศัตรูเป็นอายาเมะคากามิก็ดูจะผิดหวังและไม่สู้กับเธอด้านทัตสึมารุก็แอบเข้ามาในค่ายและลอบสังหารโทดะได้สำเร็จแต่แทนที่คากามิจะเสียใจที่เจ้านายถูกฆ่าเธอกลับตัดหัวโทดะซ้ำอีกทีก่อนจะวิ่งหนีไป ขณะที่อายาเมะตามไปช่วยเจ้าหญิงคิคุได้สำเร็จ ซึ่งเจ้าหญิงคิคุก็ร้องหาแม่แต่พอเห็นว่าอายาเมะมีลูกกระพรวนเธอก็เลิกงอแง ตั้งแต่นั้นอายาเมะกับเจ้าหญิงคิคุก็นับถือกันเป็นพี่น้องโดยมีลูกกระพรวนนี้เป็นสัญลักษณ์ ส่วนริกิมารุที่อยู่กับลอร์ดโกดะและได้รู้ข่าวจากเซคิยะก็ตั้งใจจะมาฆ่าโทดะด้วยแต่กลับถูกซูซาคุขวางเอาไว้และหลังจากสู้กันจบริกิมารุก็พบว่าโทดะถูกใครบางคนฆ่าตัดหัวไปแล้ว ตัดกลับมาที่ทัตสึมารุเขาไล่ตามคากามิมาจนถึงหน้าผาซึ่งเธอก็เอาหัวของโทดะมาจุดไฟแล้วโยนลงหน้าผาไปเพื่อเป็นสัญญาณกับคนของเธอว่าตั้งแต่นี้ไปนินจาเงียวเกสึจะไม่ต้องทำตามคำสั่งของใครอีกต่อไปและยังเป็นจุดเริ่มต้นของกลุ่มเบอร์นิ่งดอนที่คิดจะปฏิวัติให้นินจาขึ้นมามีอำนาจเหนือซามูไรอีกด้วยด้านริกิมารุก็ตามมาเจอกับอายาเมะเธอเลยฝากให้เขาดูแลเจ้าหญิงแทนและได้เห็นการต่อสู้ระหว่างทัตสึมารุกับคากามิแต่หน้าผาเกิดถล่มทำให้ทั้งคู่ตกทะเลไปถึงอย่างนั้นพวกเขาก็รอดมาได้แต่แทนที่คากามิจะฆ่าทัตสึมารุตอนที่มีโอกาสเธอกลับเลือกช่วยชีวิตเขาและพบว่าทัตสึมารุเสียความทรงจำไป หลังจากรักษาตัวอยู่2 เดือนจนหายดีคากามิก็ประกาศกับคนของเธอว่าทัตสึมารุได้เข้ามาเป็นนินจาระดับสูงคนใหม่ของเบอร์นิ่งดอนและให้เขาใช้ชื่อของเซริวที่ตายไปก่อนจะมอบภารกิจแรกให้ทัตสึมารุไปจับคนมาเป็นทาสเพิ่มเพื่อสร้างไฟเดมอนที่เป็นสุดยอดอาวุธของเบอร์นิ่งดอน หลังจากนั้นผ่านไปอีก1 เดือนอาการบาดเจ็บของลอร์ดโกดะที่พักรักษาตัวอยู่ที่หมู่บ้านนินจาอาซุมะก็หายดี พวกเขายังคงเป็นห่วงทัตสึมารุที่ตกหน้าผาไป แต่ก็เกิดข่าวลือขึ้นว่ามีปีศาจมาจับตัวชาวบ้านไปที่เกาะแห่งหนึ่ง อายาเมะจึงถูกส่งไปที่เกาะนั้นเพื่อช่วยชาวบ้านจากปีศาจซึ่งเราจะเห็นว่าริกิมารุไม่ได้อยู่ในฉากนั้นด้วยเพราะเขาถูกส่งไปช่วยชาวบ้านบนภูเขาที่ถูกจับไปและได้ฆ่าหัวหน้านินจาที่ได้รับคำสั่งจากเบอร์นิงดอนได้สำเร็จและได้แผนที่อ่าวลับที่กลุ่มเบอร์นิงดอนใช้เป็นฐานที่มั่นจากชาวบ้านคนหนึ่งก่อนที่เขาจะตาย ตัดกลับมาที่อายาเมะเธอเดินทางมาถึงเกาะเป้าหมายและต่อสู้กับโจรสลัดชาวจีนที่ลักพาตัวชาวบ้านตามคำสั่งของเบอร์นิงดอนและได้เจอกับเกนบูที่เธอไว้ชีวิตในครั้งที่แล้วเกนบูเลยพยายามชวนอายาเมะมาเข้าร่วมกับเบอร์นิงดอนแต่เธอก็ปฏิเสธและปล่อยเกนบูไปอีกครั้ง ด้านริกิมารุก็เดินทางตามแผนที่ที่ได้รับมาจนมาถึงเกาะเดียวกันกับที่อายาเมะอยู่แต่หลังจากช่วยชาวบ้านออกมาได้ริกิมารุก็ได้เผชิญหน้ากับทัตสึมารุที่คากามิส่งมาซึ่งริกิมารุก็จำเขาได้เพราะดาบอิซาโยอิที่เขาใช้เป็นอาวุธและเมื่อได้เห็นใบหน้าภายใต้หน้ากากริกิมารุก็มั่นใจว่านี่คือทัตสึมารุที่หายสาบสูญไปแต่ทัตสึมารุกลับจำเขาไม่ได้และหนีไป ริกิมารุจึงนำเรื่องนี้กลับไปรายงานอาจารย์ ซึ่งพวกเขาก็คิดถึงความเป็นไปได้ว่าทัตสึมารุอาจจะความจำเสื่อม ถึงอย่างนั้นอาจารย์อาซุมะก็ยังคิดว่าทัตสึมารุสมควรได้รับโทษตายจากสิ่งที่เขาทำอยู่ดีแต่ลอร์ดโกดะก็เดินเข้ามาพร้อมข่าวว่ากลุ่มเบอร์นิงดอนกำลังโจมตีวิหารริกิมารุจึงถูกส่งไปทำภารกิจอีกครั้ง ด้านทัตสึมารุก็กลับมารายงานคากามิว่าพวกเขาเสียอ่าวให้กับนินจาอาซุมะไปแล้วทำให้คากามิโกรธมากเพราะอีกด้านที่ภูเขาก็เสียท่าให้กับนินจาอาซุมะเหมือนกัน เธอเลยส่งทัตสึมารุไปโจมตีหมู่บ้านกักกันโรคของลอร์ดโกดะ เมื่อรู้เรื่องนี้อายาเมะก็ถูกส่งไปปกป้องหมู่บ้านทันที ซึ่งเธอก็ได้เห็นว่าทัตสึมารุกำลังคุยอยู่กับคากามิที่เป็นศัตรูและจากบทสนทนาทัตสึมารุรู้ว่าถึงแม้คากามิจะทำตัวเหี้ยมโหดแต่จริงๆเธอก็ไม่ได้ยินดีกับการทำร้ายผู้คนเลย เมื่อคากามิเดินจากไปอายาเมะก็เข้าไปคุยกับทัตสึมารุเป็นครั้งที่สองแล้วที่นินจาอาซุมะทำเหมือนจะรู้จักเขาแต่ทัตสึมารุก็ยังยืนยันว่าชื่อของเขาคือเซริวและปล่อยให้อายาเมะสู้กับลูกน้องของเขาไป ด้านริกิมารุก็ได้เผชิญหน้ากับยูกิโฮทารุคนรักของซูซาคุแต่เมื่อเห็นว่ายูกิโฮทารุไม่สามารถเอาชนะริกิมารุได้ซูซาคุก็ฆ่าเธอทิ้งและบอกว่าเบอร์นิงดอนไม่ได้ทำอะไรทัตสึมารุเลยก่อนจะชวนริกิมารุมาเข้าพวกแต่พอเห็นริกิมารุปฏิเสธซูซาคุก็หนีไป ริกิมารุก็ตั้งใจจะตามไปแต่เขาก็ได้ข่าวจากนกพิราบสื่อสารว่าหมู่บ้านอาซุมะถูกโจมตี ด้านอายาเมะเองที่เอาชนะศัตรูมาได้ก็ได้รับข่าวจากนกพิราบสื่อสารด้วยเช่นกันเพราะการโจมตีวิหารและค่ายกักกันเป็นเพียงแผนดึงความสนใจเท่านั้น กว่าริกิมารุจะกลับมาถึงหมู่บ้านนินจาคนอื่นๆก็ถูกฆ่าไปเยอะแล้ว ซึ่งคากามิบอกกับริกิมารุว่าเธอทำเพื่ออนาคตของนินจาและริกิมารุก็กำลังขวางเส้นทางของเธออยู่ พอพูดจบคากามิก็หนีไป ริคิมารุเลยรีบไปที่บ้านของอาจารย์พบว่าทั้งอาจารย์และลอร์ดโกดะยังปลอดภัยดีอาจารย์จึงสั่งให้ริคิมารุไปช่วยชาวบ้านแต่ระหว่างที่ริคิมารุไม่อยู่ทัตสึมารุก็บุกมาถึงบ้านของอาจารย์และฆ่าอาจารย์อาซุมะด้วยดาบอิซาโยอิที่อาจารย์มอบให้เขา ถึงแม้จะจำไม่ได้แต่ทัตสึมารุก็ยังเสียใจกับการตายของอาจารย์รู้สึกเหมือนเพิ่งสูญเสียคนสำคัญไปและต้องสู้กับริคิมารุที่ตามมาทีหลังซึ่งริคิมารุเป็นฝ่ายชนะแต่เขากลับฆ่าทัตสึมารุไม่ลงทัตสึมารุจึงใช้จังหวะนั้นใช้ดาบฟันเข้าที่ตาของริคิมารุและหนีไปได้เพราะคากามิตามมาสมทบ ซึ่งเธอก็ไว้ชีวิตริคิมารุเพื่อตอบแทนที่เขาไว้ชีวิตทัตสึมารุและหวังว่าเมื่อถึงวันหนึ่งริคิ มารุจะตา
Never start a fight you're not prepared to finish, boy.
สว่างและมาเข้าร่วมกับเบอร์นิ่งดอน ส่วนอายาเมะกว่าจะกลับมาถึงเขาก็สู้กันจบแล้วเธอเลยออกตามล่าทัตสึมารุขณะที่ริคิมารุก็ได้รับคำสั่งเสียจากอาจารย์ว่าเขาต้องนำดาบอิซาโยอิกลับมาให้ได้และบอกว่าริคิมารุจะต้องควบคุมความรู้สึกของตัวเองพร้อมทั้งฝากความหวังของนินจาอาซุมะทั้งหมดไว้ที่เขา นั้นทัตสึมารุกับคากามิก็หนีออกจากหมู่บ้าน และมาพักที่ใต้
What a stubborn little girl.
ต้นซากุระแต่อายาเมะ
When you arrive in hell, let everyone know Lady Kagami sent you.
ก็ตามมาทัน คากามิ เลยจะฆ่าอายาเมะแต่ทัตสึมารุขอเป็นคนสู้
So you're Kagami.
เอง ทั้งคู่เลยได้พูดคุยกันจน
Any of it? All that time we spent together, it wasn't real?
ความทรงจำของทัตสึ มารุกลับมา
Is that what you're saying, Tatsu?
ทำให้เราได้รู้ว่าอายาเมะกับทัตสึมารุสนิทกันมาตั้งแต่ เด็ก
When I grow up,
ถึงอย่างนั้นทัตสึมารุก็ยังเลือกจะอยู่กับเบอร์นิ่งดอนและบอกว่าถ้าเจอกันครั้งหน้าเขาจะฆ่าเธอซะ
Ayame, you must forget about
ด้านริคิมารุที่ตามมาทีหลังก็บอกว่าทัตสึมารุเป็นคนฆ่าอาจารย์และเขาจะต้องฆ่าทัตสึมารุให้ได้แต่อายาเมะไม่ยอมเพราะเธออยากเป็นคนฆ่าเขาด้วยตัวเอง
Tatsumaru.
ทั้งคู่ตาม รอยทัตสึมารุกันต่อจนมาถึงถ้ำที่เบอร์นิ่งดอนใช้สร้างไฟเดมอน
I'm going in.
ทำให้เราได้รู้ว่าไฟเดมอนที่เป็นไพ่ตายของเบอร์นิ่งดอนก็คือเรือรบขนาด
The most powerful warship in history.
ใหญ่ เมื่อรู้ว่าริคิมารุกับ อายาเมะมาถึงถ้ำแล้วคากามิก็สั่งให้ออกเรือเพื่อไปทำลายปราสาทโกดะทันที
Finally, my dream becomes real.
ริคิมารุจึงกลับไปเตือนลอร์ดโกดะที่ปราสาทส่วนอายาเมะก็แอบขึ้นเรือไป ทัตสึมารุรู้ว่า
Rikimaru and Ayame will be here soon.
อีกไม่นานริคิมารุกับอา ยาเมะจะต้องบุกมาที่เรือแน่เขาเลยจะไปสู้กับทั้งสองคนพอเห็นว่าทัตสึมารุจำชื่อนินจาอาซุมะ
I will hold them off as long as I can.
Ayame?
ได้คากามิก็รู้ว่าความทรงจำของทัตสึมารุกลับมาแล้วแต่เขาก็ยังเลือกจะอยู่กับเธอเพราะถึงวิธีการของคากามิจะโหดร้ายแต่ความฝันของเธอนั้น
A ninja seeks a place to die,
สวยงามและมีค่าพอที่เขาจะ ยอมตายเพื่อมันได้
and though your methods are wrong,
แต่คากามิก็เข้ามากอดจากด้านหลังและสารภาพรักกับทัตสึมา รุ
I had no tears before I met
ก่อนที่เขาจะ บอกลาเธอและแยกย้ายกัน ไปทำหน้าที่ของตัวเอง
I never knew joy.
ในศึกครั้งนี้อายาเมะจะได้เจอกับเกนบูอีกครั้งซึ่งเขาบอกว่าเหตุผลที่เขาปกป้องคากามิเป็นเพราะในขณะที่ทุกคนเอาแต่บอกว่าเกนบูโง่คากามิกลับเห็นคุณค่าของเขาทำให้ทั้งคู่ต้องต่อสู้กันจนเกนบูตายทั้งยืน
Ayame.
ซึ่งอายาเมะก็บอกลาด้วย
Goodbye, Genbu the Wise, Lord of the Burning Dawn.
การเรียกเขาว่าเกนบูผู้มีปัญญาขุนพลแห่งเบอร์นิ่งดอน ขณะเดียวกันทัตสึมารุก็เอาชนะจูเบที่เป็นยอดนักดาบของลอร์ดโกดะได้สำเร็จและยืนรออยู่ที่ท้ายเรือ ในขณะที่ริคิมารุต่อสู้จนเอาชนะซูซาคุได้สำเร็จ อายาเมะก็ต่อสู้กับทัตสึมารุและเป็นฝ่ายชนะแต่ในระหว่างที่อายาเมะกำลังลังเลทัตสึมารุก็ดึงดาบอิซาโยอิในมืออายาเมะมาแทงตัวเองตายเพราะเขาเป็นคนทรยศและโทษของคนทรยศคือความตายทำเอาอายาเมะช็อกอยู่ตรงนั้น หลังจากที่เธอมอบดาบให้ริคิมารุที่ตามมาทีหลังอายาเมะก็โดดทิ้งตัวจากเรือเพื่อฆ่าตัวตาย ส่วนริคิมารุก็มาสู้กับคากามิด้วยดาบอิซาโยอิที่เคยเป็นของทัตสึมารุ เมื่อจบการต่อสู้ริคิมารุก็กลับมารายงานกับลอร์ดโกดะ พอรู้ว่าอายาเมะไม่อยู่บนเรือลอร์ดโกดะก็สั่งให้ทหารระดมยิงธนูไฟจนเรือไฟเดมอนระเบิดขณะที่คากามิคลานมานอนตายในอ้อมแขนของทัตสึมารุ ส่วนอายาเมะที่คิดจะตายเพราะเสียทุกคนที่เธอรักไปก็คิดได้เมื่อเห็นลูกกระพวนว่าเธอต้องอยู่ดูแลเจ้าหญิงคิคุตามสัญญาที่ให้เอาไว้กับเลดี้เค
Promise I made.
ส่วนซูซาคุก็ยังไม่ตายแม้ว่าเขาจะแพ้ให้กับริกิมารุและอยู่บนเรือที่กำลังไฟไหม้ก็ตาม หลังจากนั้นในฉากสุดท้ายอายาเมะจะทำหลุมศพให้กับทัตสึมารุและตั้งใจจะแข็งแกร่งขึ้นเพื่อที่เธอจะได้ไม่ต้องเสียใครไปอีกขณะที่ริกิมารุตั้งใจจะรับใช้ลอร์ดโกดะ
I'm going to so no one can ever take away anything I.
อายาเมะเลยตามเขาไปด้วย ก่อนจะไปกันต่อเรามาพักกันนิดนึงครับกับแกนเน่ขนมของเกมเมอร์ใช่ครับเข้ากันตรงๆแบบนี้แหละซีรีส์นี้ริกิมารุใส่หน้ากากทั้งเรื่องไม่กินอะไรเลยหาจังหวะเข้าไม่ได้ครับ แกนเน่ขนมของเกมเมอร์มินิคุกกี้2รสชาติใหม่รสช็อกโกแลตชิพและรส white choc แครนเบอร์รี่ผสมธัญพืชแสนอร่อยอย่างอัลมอนด์สามารถหาซื้อได้แล้วที่ 7-Eleven ราคาเพียงห่อละ10 บาทและหากซื้อครบ240 บาทยังสามารถส่งใบเสร็จไปที่ inbox ของแกรนเน่เพื่อรับของพรีเมียมได้ฟรีอีกด้วยครับ ต่อมาจะเข้าสู่ภาค Dark Secret หรือ Dark Shadow บนเครื่อง Nintendo DS 2 ปีหลังเหตุการณ์ Burning Dawn ริกิมารุกับอายาเมะก็มาถึงหมู่บ้านไซกะที่อยู่ขอบชายแดนแคว้นโกดะและพบผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บจากการที่พวกโจรโจมตีหมู่บ้านหลังจากขับไล่พวกโจรไปได้ทั้งคู่ก็ได้รู้ว่าผู้หญิงที่พวกเขาช่วยเอาไว้คือเจ้าหญิงชิสุ ระหว่างที่เจ้าหญิงชิสุพักรักษาตัวริกิมารุกับอายาเมะก็จะต่อสู้กับพวกโจรแต่สู้ไปสู้มากลับมีกลุ่มซามูไรมาร่วมมือกับพวกโจรด้วยกลายเป็นว่าคาเกมาสะแห่งแคว้นฮักคาคุสามีของเจ้าหญิงชิสุนั่นแหละที่ส่งทั้งโจรและซามูไรมาโจมตีหมู่บ้านหลังจากที่เจ้าหญิงชิสุหนีออกมาจากปราสาท ซึ่งเจ้าหญิงชิสุอธิบายเรื่องนี้ว่าคาเกมาสะใช้เธอทำพิธีกรรมผิดมนุษย์บางอย่างซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเธอทนไม่ได้เลยตัดสินใจหนีออกมาและเธอยังเป็นคนใช้มีดแทงเข้าที่ตาของคาเกมาสะเพื่อป้องกันตัวอีกด้วยแต่หลังจากริกิมารุกับอายาเนะเอาชนะหัวหน้านินจาฮักคาคุได้พวกเขาก็ได้รู้ว่าเจ้าหญิงชิสุกำลังตั้งท้องที่แย่กว่านั้นคือหลังจากได้เผชิญหน้ากับคาเกมาสะพวกเขาก็ได้รู้ว่าพิธีกรรมที่เขาพยายามจะทำคือการชุบชีวิตเจ้าแห่งความตายและนั่นก็คือเด็กในท้องของเจ้าหญิงชิสุนั่นเอง ภายหลังเจ้าหญิงชิสุก็ถูกเข้าสิงและหายตัวไป ริกิมารุกับอายาเมะจึงออกตามหาจนมาเจอว่าเธออยู่ที่ขอบหน้าผา เจ้าหญิงชิสุตั้งใจจะฆ่าตัวตายเพื่อขัดขวางการมาของเจ้าแห่งความตาย แต่คาเกมาสะกลับได้ตัวเธอกลับไปทำพิธีกรรมต่อ ริกิมารุกับอายาเมะจึงตามไปช่วยเจ้าหญิงชิสุจากปีศาจที่เข้าสิงเธอ และกำจัดคาเกมาสะได้สำเร็จ ความสงบสุขจึงกลับมาอีกครั้ง แต่หลังจากคาเกมาสะที่เป็นผู้นำถูกกำจัด ผู้นำคนใหม่ที่ไร้ความสามารถก็ขึ้นมาทำหน้าที่แทนทำให้แคว้นฮักคาคุล่มสลายในเวลาต่อมา ส่วนเจ้าหญิงชิสุที่เสียทั้งลูกและสามีจนมีแผลในใจยากจะรักษาได้ ก็กลับไปอยู่กับพ่อ จนกระทั่งวันหนึ่งอยู่ๆเธอก็หายสาบสูญไปและไม่มีใครได้เห็นเธออีกเลย หลังจากนั้นจะเข้าสู่เหตุการณ์ Tenchu ภาคที่ 1 Stealth Assassin บนเครื่อง PlayStation 1 เป็นเรื่องราวในอีก 5 ปีต่อมาที่ไม่มีเนื้อเรื่องอะไรมากนัก จะวนเวียนอยู่กับการทำภารกิจต่างๆ ให้กับลอร์ดโกดะและปกป้องเจ้าหญิงคิคุ จนมาถึงภารกิจที่ 9 ริกิมารุกับอายาเมะจะได้รับมอบหมายให้ไปฆ่าโอนิคาเกะและทำลายกองทัพปีศาจของเขา ซึ่งตัวจริงของโอนิคาเกะก็คือซูซาคุที่รอดมาได้จากภาคที่ 2 แต่ก่อนตายโอนิคาเกะจะบอกว่าเขาทำงานให้กับลอร์ดไมโอผู้เป็นเจ้านรก โดยเนื้อเรื่องระบุว่าจริงๆแล้วซูซาคุก็ตายไปพร้อมกับคนอื่นๆในตอนจบของภาคที่ 2 แต่เขาถูกลอร์ดไมโอชุบชีวิตกลับขึ้นมา และตอนที่ซูซาคุนั่งสลักรูปปั้นไม้ นั่นก็เป็นรูปปั้นของลอร์ดไมโอที่ซูซาคุบูชาอีกด้วย หลังจากเอาชนะลอร์ดไมโอมาได้ พวกเขาก็จะช่วยเจ้าหญิงคิคุได้สำเร็จ แต่ถ้ำกลับถูกถล่มทำให้ริกิมารุตัดสินใจเสียสละตัวเอง มอบดาบอิซาโยอิให้กับอายาเมะ และบอกให้ทั้งคู่หนีไป ขณะที่ตัวเองยกหินเปิดทางให้และติดอยู่ในถ้ำ หลังจากนั้นไม่นานเหตุการณ์จะมาต่อในภาค Fatal Shadow หรือคุเรไนบนเครื่อง PlayStation 2 และ PSP วันหนึ่งอายาเมะได้เดินทางมาถึงหมู่บ้านนินจาฮากาคุเระที่ถูกทำลาย เธอเลยเข้าไปช่วยผู้รอดชีวิตแต่ก็สายเกินไป แต่เธอก็ยังได้ชื่อคุโรยะมาจากคำพูดสุดท้ายของนินจาผู้เฒ่าคนหนึ่ง แต่ลินก็ตามมาถึงและเข้าใจผิดว่าอายาเมะเป็นคนทำลายหมู่บ้านของเธอ ส่วนฟูทาบะที่เป็นฆาตกรตัวจริงก็แกล้งตายอยู่ไม่ไกล หลังจากอายาเมะเป็นฝ่ายชนะ เธอก็ถามลินว่ารู้จักชื่อคุโรยะหรือเปล่า แต่พอเห็นว่ารินไม่รู้เหมือนกัน อายาเมะก็หนีไปทิ้งให้รินเข้าใจผิดว่าเธอเป็นคนร้ายอยู่แบบนั้น ฟูทาบะเลยคิดจะใช้โอกาสที่ลินไม่ทันตั้งตัวลอบฆ่าเธอ แต่จูโซที่เป็นหัวหน้าและผู้นำกลุ่มนักฆ่าคุโรยะก็มาห้ามเอาไว้ และล่ออายาเมะมาที่โรงแรมฮาโกกาเคะเพื่อทดสอบฝีมือของเธอ แต่จูโซก็หนีไปได้ ด้านรินก็ยังคงสืบหาคนที่อยู่เบื้องหลังการทำลายหมู่บ้านของเธอ จนได้เจอกับคาซึรากิ อดีตซามูไรที่ผันตัวมาเป็นหัวหน้าโจรและฆ่าเขาได้สำเร็จ ทำให้ตอนที่อายาเมะมาถึงคาซึรากิก็ตายไปแล้ว และได้เจอกับรินอีกครั้ง ซึ่งอายาเมะตั้งใจจะคุยด้วย แต่รินก็เข้าโจมตีทันที ซึ่งอายาเมะก็จับได้ว่าฟูทาบะแอบดูอยู่
Juzo spared
ทำให้รินตาสว่างว่าใครคือศัตรูของเธอกันแน่ แต่เพราะมัวแต่ยืนอึ้งอยู่ทำให้เธอถูกลูกดอกอาบยาพิษของฟูทาบะและเกือบถูกฆ่าตาย ดีที่อายาเมะเอาตัวมาขวางเอาไว้ได้ทัน และโยนเธอลงน้ำไป แต่นั่นก็ทำให้อายาเมะเป็นฝ่ายถูกจับไปแทน รินเลยต้องไปตามหายาถอนพิษและไปช่วยอายาเมะ แต่อายาเมะไม่ยอมหนีไปด้วย เพราะเธอต้องไปเอาลูกกระพรวนของเจ้าหญิงคิคุที่ถูกชิงไปกลับมาให้ได้ซะก่อน เธอเลยฝากให้รินเอาจดหมายไปส่งให้ชายที่ชื่อมิมิสุคุในอีก 3 วัน อายาเมะตามหาลูกกระพรวนจนได้เจอกับชิโนกิหนึ่งในสมาชิกของคุโรยะ ซึ่งเขาก็ยอมคืนให้เธออย่างง่ายดาย แต่ทั้งคู่ก็ยังสู้กันอยู่ดี ด้านรินที่มาส่งจดหมายตามคำขอของอายาเมะก็พบว่าคิชิโกโร่ที่ช่วยเธอมาตลอดก็คือมิมิคุสุสายลับที่โกดะส่งมา ซึ่งก่อนหน้านี้ฟุทบะเคยบอกว่ารินอ่อนต่อโลกเกินไป มิมิสุคุเองก็บอกว่ารินใจดีเกินกว่าจะเป็นนักฆ่าได้เช่นกัน หลังจากนั้นไม่นานอายาเมะก็ตามมาถึง เมื่อมองดีๆ รินก็สังเกตเห็นถึงความเยือกเย็นที่เหมือนกัน ระหว่างรินกับมิมิสุคุที่เป็นนักฆ่าอาชีพ แต่เธอกลับไม่มีความเยือกเย็นนี้ หลังจากนั้นภารกิจจะพาให้อายาเมะกับรินได้เจอกับคนของคุโรยะ และกำจัดไปได้ทีละคน จนสุดท้ายก็เหลือแค่จูโซคนเดียว เมื่อเห็นถึงศักยภาพของริน จูโซก็อยากได้เธอมาเป็นภรรยา แน่นอนว่ารินปฏิเสธ และทั้งคู่ก็ต่อสู้กัน ซึ่งรินเป็นฝ่ายชนะทำให้ปมในภาคนี้จบลง โดยในฉากสุดท้าย อายาเมะจะรู้สึกเหมือนมีใครบางคนมาจับไหล่แล้วหันกลับไปมอง แต่ข้างหลังเธอกลับไม่มีใคร หลังจากนั้นใน Tenchu ภาคที่ 3 Return from Darkness หรือ Wrath of Heaven บนเครื่อง PlayStation 2 Xbox และ PSP จะมีการเล่าเรื่องคล้ายตัวเกมภาคที่ 2 ที่แต่ละตัวละครจะมีเรื่องราวของตัวเอง ต่างตรงที่ทั้ง 3 เนื้อเรื่องในภาคนี้จะให้ข้อมูลไม่ตรงกันเลย เลยบอกไม่ได้ว่าเนื้อเรื่องไหนเป็นคานอนครับ 1 ปีหลังจากฉากจบภาคที่ 1 ริกิมารุก็ออกมาจากถ้ำได้ และรับภารกิจตามหาตัวคนทรยศที่วางแผนจะฆ่าลอร์ดโกดะ และพบว่าโอนิคาเกะก็ยังไม่ตายเหมือนกัน แต่สุดท้ายก็เฉลยว่าทั้งริกิมารุและโอนิคาเกะต่างก็เป็นตัวปลอม และทั้งคู่ก็ถูกโอนิคาเกะตัวจริงฆ่าตาย เรื่องนี้เกิดขึ้นจากการที่พ่อมดเทนไลที่เป็นตัวร้ายหลักในภาคนี้คิดจะครอบครองพลังของลอร์ดเมโอที่ถูกส่งกลับนรกไปในตอนจบของภาคที่ 1 และได้ทำการสร้างเงาสะท้อนและชุบชีวิตคนตาย เพื่อชิงดาบชิชิชิโตะที่มีพลังของลอร์ดเมโออยู่ แต่ริกิมารุตัวจริงก็ปรากฏตัวผ่านประตูมิติของลอร์ดเมโอด้วยพลังของดาบอิซาโยอิที่ตกลงมาจากฟ้า และชิงดาบชิชิชิโอที่ทุกคนแย่งกันมาได้ แต่คนของเทนไลก็เข้ามาขวางเอาไว้ทำให้โอนิคาเกะฟันตาขวาของริกิมารุจนบอดก่อนจะหนีไป แต่หลังจากนั้นลอร์ดโกดะจะส่งริกิมารุไปช่วยเจ้าหญิงคิคุ
Take care of the princess. I must see Ressa.
The swordsmith.
ซึ่งเขาก็ฝากเจ้าหญิงเอาไว้ กับอายาเมะก่อนจะเอาดาบอิซาโยอิที่เสียหาย
What for?
จากการต่อสู้ไป
The blade of Izayoi has been damaged.
ให้เลสไซที่เป็นช่างตีดาบ
I need to repair it.
ซ่อม เลสไซเลยให้ดาบมุรามาสะกับริกิมารุเอาไว้สู้กับพวก undead แต่การจะใช้ดาบเล่ม
It is the Muramasa. This sword has protected my family for generations.
นี้ก็ต้องแลกมาด้วยพลังของผู้ใช้มันด้วย หลังจากนั้นเทนไลจะมาชวนริกิมารุเข้าพวก ซึ่งริกิมารุปฏิเสธทำให้เขาต้องสู้กับศัตรูมากมาย รวมถึงทัตสึมารุที่ถูกชุบชีวิตกลับมาด้วย ซึ่งทัตสึมารุบอกว่าริกิมารุมีวิชาลับโดจุสึหรือดวงตานินจา แต่เขายังไม่พร้อมที่จะใช้มัน อาจารย์เลยสะกดวิชานี้เอาไว้ที่ตาข้างขวาของเขา แต่พอเห็นว่าทัตสึมารุหักหลัง เทนไลก็กำจัดเขาทิ้งทันที จากนั้นริกิมารุจะฆ่าโอนิคาเกะอีกครั้ง ก่อนจะได้สู้กับเทนไล แต่หลังจากเทนไลแพ้ครั้งแรก เขาจะใช้พลังของลอร์ดไมโอทำให้ริกิมารุตาบอด แต่พลังโดจุสึที่ตาขวาก็ตื่นขึ้นมาทำให้ริกิมารุพลิกกลับมาเป็นฝ่ายชนะ เรื่องราวในเส้นเรื่องนี้จึงจบลง แต่ในเนื้อเรื่องแยก Through the Portal จะมีการเล่าเพิ่มว่า ในระหว่างที่ริกิมารุตัวปลอมกลับมาริกิมารุตัวจริงได้เดินเข้าประตูมิติไป และไปโผล่ในโลกอนาคตที่บริษัทชั่วร้ายได้กระจายเชื้อไวรัสไปทั่วโลก เพื่อที่พวกเขาจะได้ขายยารักษาในราคาแพง หลังจากที่ริกิมารุเอาชนะมิสเตอร์ดี CEO ที่เป็นเจ้าของบริษัทและเป็นผู้ครอบครองดาบชิชิชิโตะในช่วงเวลานั้นได้ริกิมารุก็ถูกย้อนเวลากลับมาที่เดิม และได้สู้กับโอนิคาเกะตามเนื้อเรื่องหลักครับ ในเนื้อเรื่องของอายาเมะเธอจะกำลังสืบเรื่องการค้ามนุษย์ และการลักพาตัวผู้หญิงในหมู่บ้าน จนได้รู้เรื่องของ Jewel of Earth ที่ว่ากันว่าใครก็ตามที่ได้ครอบครองอัญมณีครบ 3 ชิ้น จะได้รับพลังเหนือจินตนาการ แต่กว่าจะสู้กันจบ อัญมณีก็หายไปซะแล้ว หลังจากนั้น1เดือนต่อมา ลอร์ดโกดะก็ถูกจับตัวไปเรียกค่าไถ่เพื่อแลกกับ Jewel of Virtue ที่เป็นสมบัติประจำตระกูลโกดะ ภารกิจนี้ทำให้อายาเมะได้รู้เรื่องของอัญมณีชิ้นสุดท้าย Jewel of Heaven และเกิดการเข้าใจผิดทำให้เธอต้องสู้กับเทชชู แต่พอรู้ว่าเธอมาจากอาซุมะ พวกเขาก็ปรับความเข้าใจกันได้ และได้เจอกับริคิมารุ ซึ่งอายาเมะจับได้ว่าเขาเป็นตัวปลอมที่ทำงานให้กับเทนไล หลังจากนั้นอายาเมะจะออกตามหา Jewel of Heaven แต่ทัตสึมารุที่ถูกเทนไลชุบชีวิตกลับขึ้นมาได้มันไปก่อน ทั้งคู่เลยต่อสู้กัน แต่โอนิคาเกะก็ตามมาสมทบ ทัตสึมารุเลยหักหลังเทนไลด้วยการใช้ดาบแทงโอนิคาเกะแล้วลากลงเหวไปด้วยกัน ก่อนที่อายาเมะจะไปเผชิญหน้ากับเทนไลต่อ ซึ่งเทนไลก็ใช้พลังของ Jewel of Heaven กับ Jewel of Earth เพื่อเพิ่มพลัง แต่แล้วลูกกระพรวนของอายาเมะก็สว่างขึ้น และทำให้พลังของเทนไลหายไป อายาเมะเลยพลิกกลับมาเป็นฝ่ายชนะ ซึ่งภายหลังริกิมารุตัวจริงจะเฉลยว่า จริงๆแล้วลูกกระพรวนของเธอกับเจ้าหญิงคีคุถูกสร้างมาจาก Jewel of Virtue ที่สามารถกดพลังของ Jewel of Heaven กับ Jewel of Earth ได้ ซึ่งนี่เป็นครั้งเดียวในซีรีส์ที่มีการพูดถึงพลังพิเศษของลูกกระพรวนครับ ส่วนในเนื้อเรื่องเส้นที่ 3 จะเป็นเรื่องราวของเทชูฟูจิโอกะ สมาชิกองค์กรมูเซน กลุ่มนักฆ่าที่ฆ่าเพื่อความยุติธรรม ในคืนหนึ่งเขาถูกส่งไปฆ่าโทคุเบะแต่เทชูมาช้าเกินไปทำให้ริกิมารุชิงฆ่าเป้าหมายของเขาไปก่อน แต่หากเป็นในเนื้อเรื่องของริกิมารุจะเห็นว่าโอนิคาเกะเป็นคนฆ่าแทน เทชูเลยตามล่าริกิมารุแต่กลายเป็นว่าริกิมารุไม่อยากฆ่าเขา เทชูเองก็ไม่ได้อยากฆ่าริกิมารุเช่นกัน แค่อยากเตือนว่าวันหลังอย่ามายุ่งกับเป้าหมายของเขาเท่านั้น ภารกิจต่อมาเทชูจะถูกส่งไปฆ่ากันดะที่ลักพาตัวผู้หญิง แต่เขากลับถูกชายที่ชื่อจินไนจับตัวไปได้ โดยเขาเสนองานให้เทชูไปฆ่าเซนโนสุเกะหัวหน้าองค์กรมูเซนของเขาเอง แต่เทชูปฏิเสธ หลังจากหนีออกมาได้ เทชูก็กลับมาหาหัวหน้าและได้รับคำสั่งให้ฆ่าจินไน ซึ่งนี่เป็นงานสุดท้ายก่อนที่เซนโนสุเกะจะขอเกษียณตัวเอง แต่เมื่อเทชูเดินออกไปจากห้อง เราจะได้เห็นว่าเซนโนสุเกะถูกมีดปักอยู่กลางหลัง และตายหลังจากมอบภารกิจจบ จากนั้นเทชูจะเอาชนะจินไนได้สำเร็จ แต่ก็ได้รับบาดเจ็บด้วย โชคดีที่ริกิมารุได้รับภารกิจให้มาฆ่าจินไนเหมือนกัน พอเห็นว่าเป้าหมายของเขาถูกชิงฆ่าตายไปซะก่อน เขาก็เหลือบไปเห็นเทชูที่ได้รับบาดเจ็บ แล้วพาเขาหนีออกมาจากหมู่บ้านที่กำลังระเบิด ต่อมาในภาคที่ 4 Shadow Assassin บนเครื่อง Nintendo Wii และ PSP 1 ปีหลังเหตุการณ์ในภาคที่ 3 เกิดข่าวลือเรื่องที่มีคนกำลังวางแผนจะก่อสงครามกับแคว้นของลอร์ดโกดะ เซคิยะที่เป็นที่ปรึกษาจึงให้แม่หมอช่วยพยากรณ์อนาคตของลอร์ดโกดะ แต่เธอกลับเป็นนินจาชื่อลินชีปลอมตัวมาและลักพาตัวเจ้าหญิงคิคุไปได้ อายาเมะเลยรีบตามไป ถึงแม้ลอร์ดโกดะจะเป็นห่วงลูกสาว แต่เขาก็มีประเทศต้องดูแลทำให้ริกิมารุถูกส่งไปช่วยหมู่บ้านที่กำลังถูกโจรโจมตี แต่ลอร์ดโกดะก็คาดว่าเรื่องนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับการที่ลูกสาวของเขาถูกลักพาตัวไป ภารกิจนี้ทำให้ริกิมารุรู้ว่าคนที่กำลังซ่องสุมกำลังเตรียมก่อสงครามก็คือไดเมียวทาโด ลอร์ดโกดะจึงสั่งให้ริกิมารุฆ่าไดเมียวทาโดซะ ซึ่งเขาก็แอบเข้าไปสังหารทาโดได้สำเร็จ แต่ลินชิก็ปรากฏตัวและเกือบฆ่าริกิมารุได้ โชคดีที่ฮาคุเบะซามูไรที่ลอร์ดโกดะจ้างมาเข้ามาขวางไว้ได้ทัน แต่ลินชิหนีไปได้ จากนั้นริกิมารุจะกลับปราสาทตามคำสั่งของลอร์ดโกดะ แต่ทหารที่ปราสาทกลับพยายามฆ่าริกิมารุ เพราะเซคิยะประกาศว่าเขาคือคนทรยศ และต้องสู้กับอายาเมะที่ช่วยเจ้าหญิงคิคุกลับมาได้สำเร็จ แต่พอเห็นว่าสู้ไม่ได้ อายาเมะก็พาเจ้าหญิงคิคุหนีไป ซึ่งเซคิยะก็ขอโทษ และบอกว่าอายาเมะนั่นแหละคือคนที่บอกว่าริกิมารุเป็นคนทรยศ ริกิมารุเลยต้องตามไปช่วยเจ้าหญิง หลังจากนั้นเรื่องจะเล่าย้อนกลับไป ตอนที่อายาเมะไล่ตามลินชิที่ลักพาตัวเจ้าหญิงคิคุไปในตอนแรก และพบเบาะแสว่าริกิมารุมีส่วนในการลักพาตัวเจ้าหญิง ซึ่งจริงๆริกิมารุคนนั้นคือลินชิปลอมตัวมาแต่อายาเมะไม่รู้ อายาเมะเลยพาเจ้าหญิงกลับปราสาทซึ่งตรงกับช่วงเวลาที่ริกิมารุตัวจริงกลับมาพอดี อายาเมะที่สู้กับริกิมารุไม่ได้จึงพาเจ้าหญิงหนีออกมาแต่กลายเป็นว่าลินชีแอบสลับตัวกับเจ้าหญิงคิคุตอนที่เซคิยะพาเธอไปเปลี่ยนชุดและเข้าจู่โจมอายาเมะ แต่ริกิมารุก็เข้ามาขวางไว้ได้และฆ่าลินชีได้สำเร็จแต่ตอนที่นินจาทั้งสองไม่อยู่เซคิยะกลับหักหลังลอร์ดโกดะและเผาปราสาท ริกิมารุเลยกลับไปฆ่าเซคิยะและช่วยเจ้าหญิงคิคุแต่เซคิยะที่ควรจะตายกลับรอดไปได้เพราะจริงๆเซคิยะตายไปนานแล้วและเป็นโอนิคาเกะที่สวมรอยมาตลอด เขาก่อเรื่องทั้งหมดนี้เพื่อจะได้สู้กับริกิมารุเป็นครั้งสุดท้าย ริกิมารุเป็นฝ่ายชนะแต่โอนิคาเกะที่ได้รับบาดเจ็บก็จับตัวเจ้าหญิงคิคุเป็นตัวประกัน เจ้าหญิงคิคุเลยบอกให้ริกิมารุใช้ดาบแทงทะลุตัวเธอไปเลย ทำให้เจ้าหญิงคิคุตายในการต่อสู้ครั้งนี้ ส่วนอายาเมะที่น่าจะเสียใจกลับหัวเราะอย่างน่าขนลุกซึ่งแฟนๆคาดกันว่าวิญญาณของโอนิคาเกะน่าจะย้ายไปสิงในร่างของเธอแทน และนั่นก็คือตอนจบของเกม Tenchu ภาคที่ 4 ครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ